สวัสดีครับที่คือช่อง The Penguins World นะครับ ใช่ และ intro มันยังไม่เสร็จเลยผมไปเปิดคลิปซะละ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีผ่านด่าน Thanksgiving Table นั่นเอง ใช่ เป็นด่านอีเวนต์ไก่งวงนะ เป็นด่านอีเวนต์ของคุณพระเจ้าด่านใหม่นะครับทุกคน ใช่และที่ตัวที่ใช้ อ่า เดี๋ยวผมขอตัดตัวที่แบบ ทุกคนไม่ต้องใช้ก็ได้ออกออกก่อนนะ ก็คือ อ่า เอาเป็นว่าคือจะต้องอันนี้ อ่ะ มีเหลือแค่สามตัว Green Laser อ่า Saber Mutant Toilet แล้วก็ซานต้านะ หรือใครจะใช้ ถ้าเกิด อ่า ใครแบบมีตัวต้นเกมตัวอื่นก็ใช้ได้นะทุกคน ใช่ เป็นสูตรแบบ มันไม่ได้ยากเลยขนาดนั้น แต่ต้องมี Saber Mutant Toilet นะทุกคน ใช่ เพราะว่าเป็นตัวที่ดี มันดีนะทุกคน ใช่ มันใช้ผ่านได้ ก็เป็นว่าที่ผมใช้แค่นี้กันแล้วทุกคน ใช่ แล้วเดี๋ยวไปไปผ่านกันเลย Dzeed Shop มีไก่แมปฟิตเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ไก่เงิน ไก่เบตต่างๆ เบดเดสตินี่ก็มี บริการกดเกมพาสราคาถูกและรับเติมโรบัคแท้ โปรโมชั่นเพียบ ร้านจดทะเบียนการค้า มีแจกโค้ดด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้คือ map ยังไม่โหลดนะ ใช่ แต่ว่าเริ่มมาก็ให้ทำการวางซานต้าไว้ก่อนเลยนะ ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ใช่ ด่านยังไม่โหลดเลยอะ เปิด auto skip ได้นะครับทุกคน ใช่ สูตรนี้ เปิด auto skip ได้อาตลอดเลยนะ โอเคทุกคน แล้วก็ อ่า ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กด sub ให้ผมนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผม ใช่ โอเค อืม เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอ wave สองเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะวาง Green Laser นะทุกคน ใช่ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน หรือถ้าเกิดทุกคนมีตัวฟาร์มตัวอื่นทุกคนก็วางได้เลย สูตรมันไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นทุกคน ใช่ ก็แบบเริ่มมาก็วางตัวฟาร์มหรือไม่ก็แบบเออวางตัวตีก่อนเลยก็ได้ แต่ที่รู้ต้องมีตัวเนี้ย ใช่ ต้องมีตัว Saber Mutant Toilet นะทุกคน อ่า ตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ดีนะ เพราะมันตีทะลุตีติดไฟแล้วก็ตีแรงแล้วก็ตี อ่า แบบตีไกล ใช่ โอเค เดี๋ยว เออ มาได้แล้ว มาอีกตัวหนึ่งโอเค เอ่อ โอเค พอวางอีกตัวหนึ่งแล้วก็ให้ทำการอ่ารอไปนะ เสร็จแล้วเก็บตังค์วาง Saber Mutant Toilet เลยนะ อ่า ให้วางตัวนี้นะทุกคน วางแบบติดเลยอะหรือทุกคนมีที่อื่นวางก็ได้นะ แต่ผมจะวางตัวนี้นะ เพราะว่าเป็นตัวตีทะลุมันจะได้ตีแบบไปทั้งหน้า ใช่ โอเค โอเค พอวางเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็รอให้มันเคลียร์ทุกตัวครบก่อนนะ อ่า เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย ใช่ เสร็จแล้วรอ Green Laser จัดการด้านหลังหมดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลบทิ้ง ใช่ อ่ะระหว่างรอก็อัปเกรดซานต้าได้นะครับทุกคน ใช่ เป็นสูตรอิสระ มันเป็นสูตรที่แบบไม่ได้เล่นยากอะไร มันไม่ได้ตามแบบตามสูตรเป๊ะๆขนาดนั้น โอเค รอจัดการแป๊บ โอเค จัดการเสร็จแล้ว แล้วก็พอจัดการเสร็จแล้วนะ ให้ทำการไปวางต่อเลย อ่า แบบให้ hitbox มันไม่โดนกันอะเออ แบบวางชิดกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะวางชิดได้นะ อ่า แล้วก็นี่ แล้วก็วางไปเรื่อยๆเลย ใช่ นี่ แล้วก็ตัวนี้ อ่า วางวางจนกว่ามันจะวางไม่ได้อะแบบชิดไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน เอ่อ รอตังก่อนนะทุกคน ใช่ รอตังก่อน โอเค พอวางตัวนี้เสร็จแล้วก็ อ่ามาวางวางต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตันตรงนี้เลย โอเค ตอนนี้ยังวางได้อยู่นะ ใช่ เอ้ย วางไม่ได้แล้ววางไม่ได้แล้วโอเค พอวางไม่ได้แล้วแล้วก็ อ่า แล้วแต่ทุกคนเลยนะ ทีนี้ไม่จะทำไง เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันสบายมาก ก็ อ่า ผมจะกลับไปอัพซานต้าแล้วกันสำหรับผมนะ ใช่ เพราะว่ามันจะได้อัพตันไวๆ โอเค เพราะตอนเนี้ยตัวตัวหนึ่งมันตี เอ่อ อันนี้ผมเบี้ยวไปหน่อยนะ <laughs> ผมเบี้ยวไปหน่อย โอเค แล้วก็อัปเกรด อัปเกรด โอเค เสร็จแล้วผมจะรออัปเกรดตัวแรกให้ตันนะทุกคน ใช่ นี่มันติดไฟแล้วก็มันตีทะลุด้วย นั่นแหละข้อดี แล้วก็ stun ได้เยอะด้วยนะครับทุกคน ใช่ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่น speed แล้วก็เดี๋ยวทุกคนดูกันเลยนะครับ ทุกคนว่าอ่ามันเล่นยังไง เพราะว่า อ่ามันสูตรมันแบบไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นแล้วมันแค่แบบ แค่ต้องมีสามตัวนี้แล้วก็แบบวางอ่ะตอนต้นเกมทำแบบผมก็ได้แต่ว่าพอที่เหลือก็แค่วางตัวนี้แล้วก็อัพให้ตัน เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเกมจะวาง Green Laser ไว้ slow นะครับทุกคน ใช่ โอเค เดี๋ยวผมเล่น speed แล้วกันแล้วทุกคน ใช่ โอเคครับทุกคน เสร็จแล้วพอตอนนี้ อ่า แล้วมันอันนี้นะ ใช่ อ่า พอแบบไอ้ตรงแถวแรกมันตันปุ๊บทุกคนก็ อ่า จะไปวาง Green Laser ก็ได้ เดี๋ยวผมวาง Green Laser เลยกันนะทุกคน ใช่ เพื่อ slow โอเค อ่า เอ้ยวาง Green Laser เสร็จแล้วก็มาวาง Saber Mutant เพิ่มนะ ยิ่งวางเยอะยิ่งแรงนะทุกคน ใช่ เกมยิ่งจบไว ทุกคนจะวางไว้ตรงไหนก็ได้ แบบจะไปวางไว้ด้านหน้าเลยก็ได้ ถ้าอยากให้มันแบบมันตีไวกว่าเนี้ย เนี่ย เอาเลเซอร์ยิงรวมกันมันก็แรงมากแล้วก็ฟันฟิวเออ เป็นตัวดีนะทุกคนใช่ โอเค ก็เดี๋ยวเล่น speed ต่อเลยครับทุกคนใช่ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ wave ที่ สี่สิบเก้า แล้วนะ ใช่ นี่ทุกคนเป็นสูตรที่ง่ายมากเลยนะ โอเค เดี๋ยว wave ห้าสิบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่าพอ wave ห้าสิบแล้วเดี๋ยวให้ขายตัวซันต้านะ หรือทุกคนจะไม่ขายก็ได้ถ้าเกิดทุกคนคิดว่ามัน เพราะว่าที่จริงมันน่าจะผ่านแล้วแหละ แต่ว่า ถ้าเกิดทุกคนอยากให้มั่นใจนะ ก็ขายขายไปแล้วก็เอามาวาง โอเค โอ้ยตังขายนิดนึง ไม่เป็นไรบอสตัวแรกออกมาอ่ะทุกคนดู นี่ตายเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวจะมีบอสตัวที่สองมานะ อัปเกรด Turkey Toilet อ่า หลังจาก Interceptor แอตโตนะ ติงมาแล้ว อัปเกรด Giant Turkey Toilet นี่ แต่ว่าเดี๋ยวก็ตายแล้วทุกคน ใช่ <laughs> นี่ทุกคนเตรียมนับถอยหลังเลยเลยเออยังไม่ทันได้นับเลยนะครับทุกคนเย้ทีนี้ก็ชนะแล้ว ชนะภายใน สิบห้า นาทีครับทุกคนใช่ ก็สวัสดีถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีก็ขอตัวลาก่อนครับ บาย